อ้าวแล้วสวัสดีทุกท่นพบกับผมพี่ที่คนดีคนเดิมในรายการา o อนยนะทำไมกูยังไม่เห็นพี่เปิดอะไรเลยเลยวะมึงต้มน้องไอ้สัสต้มเสียอะไรกําลังขึ้นเราเล่นเราเล่นแป๊บนึงเว็มันดีเลยมันดีเลยเราเล่นเราเล่นอะไอ้เฮียนี่ไม่ไม่ไม่ต่อให้เว็บต่อให้เว็บไม่ดีเลยกูก็จะพูดอย่างนั้นอยู่ดีโอ้เนี่ยมึงทำไรขวัญกำลังใจน้องชายกูเนี่ย กูเลี้ยงเกมเลียงเพชรดีกว่าพูดอย่างงี้กูเลียงเพชรดีกว่าเยึดปากไปคนเล่นสีดไม่ช่วยกูเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูเช็คเดี๋ยวกูเช็คก่อนตังในซิมหนึ่งกูเหลือแล้วแหละไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยมึงเล่นตังในซิมหนึ่งเออแบบเออแบบโทรเออแบบโทรไปเลยแบบเออแบบ เออเพื่อนบ้านขยับโวบ้านกินพื้นที่เขาลงไปเขยูบอย่างเงี้ยทําทำไมเจอกันมเจอกูในเจ้าใจกูขี้าหัสฮึสุปเวนสีสุปวิทปม่เร็วแสงทำไมคี้สาหาเดินอืดจังอ่ไปไม่ขี้สาหาสดูใช้ดาบปากฉลาม เอ๊ะว่ามันแปลกนล้วทำไมต้องเป็นดาบก่อนฉลามด้วยคีซาฮาที่กูเห็นในโลบอก่าสุดแม่งเดินอืดมากเลยแม่งพูดไม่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 ใช่กันสิมันคีสัมมีโอ้อาฉลาดว่าขวดทุบไงโอ้โหดาบหนังหูดาบหูฉลามน้ำแดงไม่ใช่แดงยมหูแต่เป็นปากฉลามที่ทำจากขวดแก้วตามันแหละคนดูสวัสดีกับมาเจอกันอีกครั้งนะ เจอแม่งอันนี้แม่งเอ้ยไอดอลมีผัวหลายคนไออไม่ดิเออ,คคอเวอร์ชวลไอดอลมีผัวหลายคนเวอร์เพลงไอดอลแล้วโอ้โผมต้องเลี้ยงไม่มีช่ดียังม่รู้จักกันนะผมชื่อยัสุรเกี่ริไม่จะเรียกพีทที่ก,ก็ได้ไอเฮียนี่ไม่ใช่มันแอบป่ะอ่ะก็นี่ไง <c oughs> <ๆ S 1> ตามหลักสูตรให้น้องขายเอเอ<ด>ง่ายดีคุณนึกถึงคุณคุณนึกถึงอะไรบ้างคุณนึกถึงตอนเฮลเกตภาคกระตูนได้แขกรับเชิญแม่งจะพูดเปิดพูดปิดคลิปแทนเฮลสันนี่เฮลเกต ทีนี้พูดเปิดเทนไงโอ้โหกดอันดับด้วยนาดีน้องชายนี่น้องชายเอะเขาเขารายการแป๊บมึงเอากูไปอยู่นี่เลยบอกเลยรายการดีรายการเด็กรายการดังเออแน่นอนสวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีอีกครั้งแล้ะเราไดอยู่ตำแหน่งดำเด่นะฮะวครับป่าแน่นอนน้องชาย คำว่าเมดกับแคลรี่ในมือเราเป็นไปได้ยากมากใช่แลเราจะเสียงแทนเราจะเสียงซีไปกูให้เลือกแบนแั้วโซนึงกูแบนก็ได้อะไอ้กูเป็นอะไรเด่นเละไอ้เฮียก็ได้น้องชายเออพีทพีทเมื่อกี้มันมีคนขอแลกเออแลกอะไรอะแลกกูกับเมดอะแฟังเสียงกูนะมึงเอาจริงเหรอ กูว่าเีาต้องตอบกันเกจริงอะจะไปเล่กทำไมโจ้แรกทำไมเลือกกันมาก่อนเลยอันนี้ต่อให้มึงมีผู้มีสิทธิ์เลือกอะโอ้โหกูณได้ยืนขึ้นเลยโอ้โหกะไม่กูเล่นลมึงนะนี่แรงนะคะตกสารอุ้งปีแล้วใช่ไหมนี่แรงนะครับนี่ไฟเอ็มแล้วใช่ไหม กเกียร์โร้ชันเลยหรือเปล่าเนี่ยกลับมาอยู่กับพวกเราแก๊งเดิมแก๊งดีแล้วสมีดาวตกดาวตกเอาล่ะดาวตกขอมาเล่นเทียอะไรดีโอ้โหเจอเคสซะดุดูเคสเหรอวะมีคนรักเคสไม่ขอด้วยไม่ขอด้วยโอ้ได้ลัมเบอร์จะตรกพอดีใช่วันเลือกตัวเป็นเราจะเลือกตัวรอดีแะฮะไอ้ป่านจากคนบอกว่าเลือกมาก่อนเลยนะฮะ ไม่เสรเรื่องที่หลังตานะเพื่อตอบให้เฮ้ยระถามว่าช่วงนี้น้องกูเป็นไรน้องกูอารมณ์ขึ้นครับทุกคนันดูใสตัวนั้นได้เด็ดไฟเอออาร์นายบอกชั้นทีอะไรความแตกต่างระหว่างความโง่เขลาและความไม่แยแสกูปากกูไม่สดไม่ต้องมายุ่งกับกูนี่แหละความกูไม่รู้กูไม่สนใจไม่ต้องมาถามเหลืออีกอันหละนันหละ เออแค่นั้นเองน่ารัก <c oughs> ไปลองลากซีซีก็ได้มั้งมีลำเบอร์ผู้ตัวเดียวแค่นี้ทำไมมันที่ผู้อ๋อใช่ได้ฟังนู้นเหรอใช่ไอ้มันฟังนู้นหน,น่อยไปลองอ,อ่านข้างซีซีก็ได้มีแค่ลำเบอร์ตัวเดียวเองไอ,อ้ยอย่าลืมดิมียโยน้วยนะ <c oughs> ยอน VCC นะเอออย่าทำไปเล่นน้องใจดิว่กูจอไม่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 กูถามใหม่นะพี่คือนัคฮอสงั้นสไลด์ปาดอันติมันได้ยิงไหมเออเหมือนจะมีโอกาสได้ยิงกันน้กงชายเอกาสก็หน่อยดิดูนักฮอสฟังไม่เชื่อดิไม่ออกดาบแดงแน่นอนเลยรับแดงนะคนดูขอปรับเสียงเพลงก่อนเพลงแดงเป็นหนึ่ง เลิกสิทธิ์ามหาไม่ใช่เลยเซตตาอิดาริโตนันิอนาตโตโยโกกาโอสุกิกะเทระชิตาคาราเออคนดูสามแบบงงจะช่างแม่งสามปอบคุณรู้โคโตบาโฮซุนะกูกดมาดูเพิ่มแล้วเป็นสี่แล้วกูเออพอดีมากดี จะได้มียอดคนดูเยอะไลยไม่ไม่จานสามปอมมาสี่ปอมเว้ยโอ้ยได้เยอะเออสี่ปอมผมชอบมันเอออันจะได้นี่เบตเติ่มขึ้นเออครูพับจอไปเล่นเฟสแล้วหาโมกมาเล่นต่อได้ไหมได้แน่นอนเมตตาเสกให้สุญญาริโยนีวะคุศลโยนีงั้นคุณองเฮี้ยลยอะอะตี่ันอยากกันเยอะเออ ไม่ใต้แลพวแบบสำหรับคนที่อยากทำโปรไฟล์สีลุงตอนรับภายมันแต่ว่าขี้เกียจถานี่ไงใส่ข้อความในโปรไฟล์โปรไฟล์นี้สีรุ้งอเกียว่าเป็นมุกมุกรถเลยนะไอสัตว์รถนี้สีแดงอันนี้แฝงแบบข้อแบบอารมณ์แบบว่าไฟไฟ i n นิ e DIY อันนี้ก็คือก็ DIY เหมือนกันนะแต่วเป็นแบบ why why มึงทำทำไม กูซาเข้าไปตบงัดให้ไอ้เหี้ยดาเมจไม่พอน่าตืน่นจริงๆที่ว่าเราเรียกมันจะบักเหรอไหมอืมไม่ไม่ออใครจะบักใครจะบักโปรไปล์โปรตีนอ่ะสุดาอยู่แล้วเนี่ยสีออไม่ได้ที่เออให้ให้น้องฮาร์ซับเลยเออเสือหนึ่งเดือดเหี้ยเลยอันเดียวทุกแม่งให้เหี้ยไหนไหนสีก็ไม่ไม่มีอยู่แล้วอ่ะ ตอนดีนกว่ามไม่มีพันิตนะอืงั้นพี่เดินไล่หรอกพี่รู้เพราะกดใส่หัวนะคอรนดอะ่ะมันไม่เดิน,น,ในใด้นนยวยคนหายไม่ชอบบอกอะ่ะเป็นเทียอะไรอะ่อะกูถามไปนีโอ้โหเนี่ยหายท่าอะไรขึ้นมาถึงนี่เป็นมูลาด ก็บูร์ลาศไงก็บอกถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าหายแล้วเข้าข้างหลังซะด้วยแม่งเนี่ยตายเนี่ยเรียกตัวที่หลังอ่ะเขาก็ไม่เอาจับแทนที่จะหยิบก่อนไอ้เหนยกูอรเ่ยผมขอจินนาก่อนกูจะเล่นยังไงดีเนี่ยพูดอะไรวะนอะไรพูดอะไรวะปิดไปบีพูดเดี๋ยวพูดพูด งเปิดไหมให้แต่เลือกตัวละเปิดไ้แล้วพูดอะไรไม่รู้เมืนมนอนจล่ต่อเรียกามาครับการเเจดครับถ้าเราไม่ใส่เกลือในกาแฟถ้าเราใส่เกลือในกาแฟมันกระทบสุภาพหนักแล้วเราใสดขุงชูรดแทนได้ไหม oh, <what? S 2> เค็มเหมือนกันเค็มน้อยกว่าเหนุ่อืม,อม,อม ดาวเห็ก็ไม่ดีอยู่เองดาวเไม่มีอยู่นะตอนเกมเอาอะไรมาเล่นนะเรองอาจารย์เออาจารย์ไขคำตอบแมวอ้วนซีฟ <eterm Gore> ูรอดจากตกตึกหกชั้นมาได้เพราะตกแส่ลกอังกฤษเชื่อสายเจ้าเอสสูตอนแรกกูเห็นกูดูเซลกันไม่นึกว่าจะขนาดนี้แมวตกใส่แมวไม่ตายไม่พอรถกระจกรถแม่งแตกเป็นรูใหญ่ยี่ห้ ผมเชื่อแล้วว่าทำไมเขาถึงล้อได้ไหมแคันนี้เออมึงไม่ควรขับรถเลยออกเองเออแบบมึงไม่ควรขับเลยเพื่อนแบบกูเห็นมึงขับรถชอบไล่ชนอะไรอย่างมึงไม่ควรขับรถอังกฤษเลยเพื่อนช่วยได้ได้เอ๋ไอ้นี่เอย่กตายช่วยได้ช่วยได้ทุบดักไว้ไม่ให้มันเข้ามาเออตนักเพลงกูไปไหนเนี่ย สไลด์ทีแล้วโดดปาตีนี่ามสูตรแล้วหลบออกซ้ายแล้วก็โดดสวนจังหวะนี้อืออกูเลยยืนดักไม่สไลด์สวนแม่งเพราะคิดว่ากูจะโดดสวนไงคิดว่ากูจะโดดสวนไงโทษทีพี่ไม่โดดสวนไอสัตว์ที่เหยียดสวนไอหนานตีนพี่ไม่เข้าสวนลืมไปหรือเปล่าสกิลกูไม่ได้กูรอยอนกูอยู่ยอบอกนาย,ยไก่อนไปเยี่ยอะไรเนี่ยลืม ไม่ที่พี่จะสื่อขู่บอกในเพจก่อนพี่อะไรอ่ะกูปรับภาพเต็มเหมือนเดิมแล้วไอสัตว์กับปรับพาร์ติเคิลกับมาเท่าเดิมแล้วไอสเตนเยสภาพภาพทุเรศที่เผยเป็นเจ้าต่ำทีเนี่ยเออกูคิดถูกแล้วกูปรับภาพสูงอ่ะเยอะเนี่ยข้างบนอืมเยอะจริงสองตัวข้างล่างบนบนสองฐานอยู่รอยอยู่รอดอยู่ รอ,อดอยู่ใช่ไหมรอดอยู่รอดอยู่พี่รอดอยู่เดินเดินมาซอกยิงเช็คมาก่อนไ่้ไหมไม่ไดะไม่ได้ตีไม่ได้ตีมาก่อนมีคนรอดเกี้ยง <ๆ S 1> การยังไม่มาอ๋ออ๋ออ๋อพาโดดเองเหรอเรียบร้อยนะฮะถอยออกได้วไหมนะปิงอะดิก็จะโดดนะลากโดยมันไกลๆเฉยไม่อยากพูดนะมึงคิดว่าการเปิดเปิดเพลงฟังตอนมึงใช้โทรศัพท์ เล่นเกมอาวีอยู่ครับมึงคิดว่ามึงจะได้ยินเพลงมึงคิดว่าจะได้ยินคนพูดเหรอไอ้สายกระถาปุา๊ดอิน uh, <in. S 1> ไม่มึงคิดว่ามันไม่ไม่มึงคิดว่ามึงจะได้ยินมึงพูดเหรอนี่แหละ <c oughs> ไอ้สัสแล้วเล่นเป็นแทงคนเดียวเกียรจังเลยไ uh อ้เหี้ยเกียร์แดงมาลากมังกนมาทำไมแล้วเนี่ย กูจะไปตัดสโลกับมันไหมะมันจะตีบางครั้งมไม่บ่นเพี้ยอะไรนะไม่เพี้ยอะไรเลยม่ฟังมันบ่นมันได้อะไรอย่ารู้อางนี้ดีกว่าแล้วสภาพเนี่ยหยิบแต่ตัวมาเนี่ยมึงไม่ได้เล่นให้แบบคือเนี่ยเมื่อกี้กดโดดไปหานาคอส้วยไม่โดดให้กูโจมตีโจมตีเฮียเลยตัวดีซีมีตัวเดียวเด็ดถ้วเสือกเอาตัวไม่มีดีซีมาสองตัวสามตัวสี่ตัวแคลลี่มันดีซีได้หรอวะไม่นับยอดไม่นับแฟน มีอยู่นะดึงจังหวะไว้ไอยู่อะลิงอยู่สองตัวอะเนี่ยซีก็ไม่มีจะเล่นยังไงเนี่ยไอ้เฮียเขาอยากรู้อะลับรับตารจะมาจะลาจะโก้ที่สายแล้ไมไม่มเป็นสัตว์ตรงที่ยืนมั่วอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยว่าจะไปดึงเวลาให้ต้องจะลาจะมาคอร์ดเนี่ย ื <c oughs> มอย่าเปิดไมค์คุยว่าอย่างนี้ไง,ไงเฮียระบบสน้นเนี่ทำให้กุต้องสนใจไใม่เน,นี่ยไอ้เฮียก็คือมีซีซีจีไว้แต่กุไม่รู้จเปิดยังไงท้ายอ่ะแม่งเล่นตัวระยะท้ายมันก็ล้างอยู่ดีม,มันก็ล้างอยู่ดีซีซีคุณมีแค่ตัวเดียว มไงเอาออบิโซดาก้อนมึงดูสภาพยอนป๊บเดียวมึงช่วยคยอนได้บ้างไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูถามหน่อยปกติมึงเล่นดีลำบากเลยถ้าไอ้กูเดินทิ้งยอนแป๊บเดียวยอนกูไปเกิดใหม่แล้ยนะเพราะอะไรเหรอเมื่อกี้มึงพูดอะไรไม่เคยกินมาด้วยกูได้ยินไปออบิโซดาก้อนนะเพื่อนเมื่อกี้มึงพูดออบิโซดาก้อนเพื่อนออบิโซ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 ได้ยินไม่โชื่อนะกนุ่งสดแบบว่ะ หมุนไปอันติใส่ฝั่งอย่างดีแทนที่มันจะอันติสวนไอ้นันตีนยังไม่ได้คิลเลยตอนเนี้ยมังเข้าใจไอ้ควายมาแล้วนี่เครียดในหนักกว่าไม่ไม่ไม่โยนชัดดาวให้ปุ๊บย้อนกูจะได้มีตังเพิ่มอีกหกร้อยและจังหวะนี้น่าจะเกิดใหม่แต่ไม่ได้เล่นด้วยพลังชีวิตจะมึงเกิด จะไปกันจะไปไม่ได้นวันลังชีวิตมันสรได,ดง,งไป่าดแดงเพิ่มเลือด่ย